เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้พามาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นยอดฮิตยอดนิยมคนไทยกันนะคุณผู้ชม อยู่กับ Fortuner 2.4V นะครับคันนี้เป็นขับ 2 ปี 19.20 นะครับไมล์ใช้งานแค่ 90,000 โลครับคุณผู้ชมสภาพโครงสร้างเกรด A นะครับนี่ฮะโอ้โหไฟหน้ารายละเอียดตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยคมสวยนะครับนี่ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับด้านในเนี่ยกว้างๆนะครับไปได้หลายคนนะรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับออปชั่นล้นๆคันนี้สภาพเกรด A นะครับใหม่เอี่ยมมากๆภายในนะฮะใครสนใจคันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้เอารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเป็น PPV รุ่นยอดฮิตยอดนิยมมาให้ชมกันนะครับกับเจ้าตัว Fortuner นะครับ 2.4V คันนี้ครับปี 2019.20 นะฮะเสนอขายแค่ 899,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 15,000 นะคุณผู้ชมนะครับคันนี้เนี่ยไมล์ใช้งานน้อยด้วยนะครับแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถกันรอบคันเลยนะคุณผู้ชม พวกโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับรับประกันให้นะว่าเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะฮะตรวจรถให้ฟรีนะครับครอบคลุม 274 จุดรอบคันเลยนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรีกรุงเทพนะครับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาทดลองขับคันนี้นะครับมาดูรถตัวจริงเนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่คอนแทคด้านล่างมุมขวานะฮะ เรามาเริ่มจากที่ด้านหน้ากันเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหไฟหน้าเขาได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับอันนี้เนี่ยตั้งเป็นออโต้ได้เลยนะครับสำหรับไฟหน้านะครับโคมไฟใสๆสวยโฉบเฉี่ยวแบบนี้ตกแต่งมาด้วยกระจังหน้าเส้นโครเมียมแบบนี้นะฮะสวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมและรถยนต์เนี่ยเป็นสีขาวด้วยนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับและที่สำคัญToyota Fortuner เนี่ยนะครับค่อนข้างฮิตเลยนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมคนไทยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเพราะหนึ่งเลยนะฮะการใช้งานช่วงล่างอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะฮะค่อนข้างดีเลยนะครับและเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ด้วยนะครับขนคนไปได้หลายคนนะฮะ 6-7 คนแล้วก็ขนของได้ด้วยนะครับเอาไว้ใช้งานกันช่วงปีใหม่นี้ครับคุณผู้ชมขับกลับบ้านนะครับหรือว่าขับขี่พาครอบครัวไปเที่ยว ในสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลไปได้หมดเลยนะครับการใช้งานตอบโจทย์นะคุณผู้ชม ครบจบในคันเดียวนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ครับคุณผู้ชมสภาพโครงสร้างแรงต่างนะครับผิวพรรณบอดี้ของเขาเงางามนะครับไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดสบายใจได้นะครับ มีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจรถให้นะคุณผู้ชมก่อนนำรถเข้ามาแล้วก็ก่อนปล่อยรถนะครับกระจกข้างเนี่ยพับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างก็คมสวยนะฮะผิวพรรณ body เงางามมากๆเลยครับคุณผู้ชมได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับและตรงนี้นะครับยังตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมลากยาวจากด้านท้ายไปจนถึงด้านหน้าเลยครับชมตามสไตล์ Fortuner นะครับนี่ฮะไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟ LED Light Guiding นะครับโคมรมดำมาแบบนี้เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนั่นเองนะครับฝาท้ายของเขาเนี่ยเปิดปิดระบบไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมตัวรุ่น 2.0V นะครับคันนี้เป็นขับ2นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะฮะการใช้งานก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับสำหรับตัวกระจกด้านท้ายนะครับนี่ฮะโตโยต้าเดิมแท้นะครับทุกบานเลย ไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบ shark fin นะครับฝาท้ายเนี่ยยังตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับสักโลโก้ สลักโลโก้ Fortuner นะฮะ คันนี้เนี่ยกล้องหลังกล้องถอยมีมาให้ครบจบนะป้ายทะเบียน 9กบ5861 นะครับนี่ฮะเปิดฝาท้ายมานะครับเป็นรถยนต์อเนกประสงค์อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานเลยนะคุณผู้ชมนะครับเบาะผู้โดยสารตอนที่ 3 ตอนที่2เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับเวลาเราจะขนของอะไรต่างๆก็สะดวกสบายนะครับใส่ของไปได้เยอะนะคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับนะปีใหม่นี้นะฮะนี่ครับฝาท้ายนะครับท้ายเดิมแน่นอนครับคุณผู้ชมนี่น็อตไม่มีร่องรอยการแกะแงะไม่มีการขันไขขยับนะครับฝาท้ายยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คมๆชัดๆแบบนี้อยู่เลยนะครับคันนี้ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนรับประกันให้นะครับเพชรยนต์เนี่ยไม่รับรถเกรดอื่นเข้ามาขายนะครับรถที่เคยชนมาแล้วเอามาดัดแปลงเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคุณผู้ชมมีแต่รถเกรด A นะครับโช้คค้ำฝาท้ายก็ใช้งานได้ปกตินะฮะไฟท้ายเดิมครับคุณผู้ชมสแตนเล่นะฮะโอ้โหฝาท้ายนะฮะคมสวยมากๆนี่ครับยังเห็นรอยสปอตอะไรชัดเจนอยู่เลยนะครับสวยมากคันนี้คุณผู้ชมแนะนำเลยนะครับถ้าหากสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับที่ 088 899 4496 นะฮะหรือจะ add Line ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้ contact ด้านล่างมุมขวานะคุณผู้ชมนะครับติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่า Fortuner สีขาวเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียวนะติดจองแล้วนะครับและคันนี้เนี่ยอีกไม่นานแน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะพลาดเอา นะครับนานๆเข้ามานะสีขาวนะครับเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างตัวรถกันเลยนะครับเริ่มมาจากด้านขวาเลยนะฮะนี่นะครับ สปอร์ตเมดอาร์คนะครับหรือบางคนเรียกกระดูกงูนั่นเองนี่ยังเห็นเรียงเป็นเม็ดๆตับๆแบบนี้เลยนะครับก็สวยงามนะฮะสำหรับโครงสร้างคันนี้เกรด A แน่นอนนะครับรับประกันให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับนี่ฮะน็อตเสาบีด้านขวาก็อยู่สภาพเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะแต่อย่างใดนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับสติกเกอร์บอกลมยางก็อยู่สภาพเดิมนะครับนี่ฮะน็อตเสา A น็อตที่ประตูอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะครับคันนี้เนี่ย ต้องบอกไว้เลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะผู้ชม ดูได้เลยนะครับภายในเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้เนี่ยสปาทำความสะอาดมาให้ครบจบนะครับนี่ฮะรายละเอียดตรงประตูนะครับสปอร์ตเมดาร์คเห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับผู้ชมประตูเนี่ยไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับผู้ชมท่านไหนที่หารถครอบครัวสักคันหนึ่งที่การใช้งานอึดถึกทนแล้วก็ ไปได้หลายคนเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะ Fortuner นะครับแต่ว่าอาจจะต้องนั่งหลายคนหน่อยนะเพราะว่าเวลาเรานั่งขับคนเดียวอ่ะมันจะรู้สึกแบบว่าเหมือนกับว่าข้างช่วงล่างเนี่ยมันจะแข็งนิดนึงนะฮะไม่เหมือน MU-X นะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยไปได้ถ้าเกิดไป 4-5 คนเนี่ยช่วงล่างจะนิ่มมากนะครับแนะนำเลยนะคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างเกรด A นะฮะสปอร์ตเมดาร์คเห็นชัดๆแบบนี้นะครับเบาะผู้โดยสารตอนที่ 2 ถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยเดี๋ยวผมไปพูดถึงรายละเอียดภายในตัวรถกันนะครับพาชมโครงสร้างกันก่อนนะคุณผู้ชมนะครับรับประกันให้เลยนะฮะว่าคันนี้เนี่ยสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะครับหากตรวจพบว่าเราเนี่ยดัดแปลงรถมานะครับยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% นะครับเพชรยนต์เนี่ยยังการันตีคุณภาพรถนะฮะด้วยรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศนะครับแคมเปญรถโดนใจนะครับ Champion of the Year ปีล่าสุดนะฮะปี 2024 นะครับมีรางวัลการันตีนะคุณผู้ชมนะครับซื้อกับเรานะฮะโอ้โหมีความน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับดีกว่าไปซื้อตามพวกรถบ้านนะครับอันนั้นเนี่ยเขาไม่มีวารันตีให้คุณผู้ชม นะครับเวลารถเป็นอะไรมาเนี่ยนะฮะซ่อมทีนึงก็ถือว่าแพงเลยนะครับแต่คุณผู้ชมเนี่ยมาออกรถคุณภาพเกรด A กับเรานะครับเรามีวารันตีให้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดรับรถไปภายใน30วันเนี่ยรถเกิดมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเคลมได้ฟรีเลยนะที่เพชรยนต์นะครับและยังไม่พอฮะ คุณผู้ชมซื้อรถมือสองทุกท่านเนี่ยผมเข้าใจนะว่า จะกังวลเนาะเรื่องแบบว่าเอ้ยรถย้อมแมวขายอะไรมาหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้1ปีเต็มนะคุณผู้ชมมูลค่า 20,000 บาทนะครับประกันเครื่องเกียร์เนี่ยดียังไงนะครับก็เวลาอารมณ์อะไรนะครับที่เราครอบคลุมทั้ง274จุดเนี่ยเกิดความเสียหายผู้ชมนะเอารถเนี่ยไปเข้าซ่อมที่ศูนย์ได้เลยนะครับประกันตัวนี้เนี่ยซ่อมศูนย์ไม่ใช่ซ่อมอู่นะคุณผู้ชมเข้าเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศนะศูนย์โตโยต้า นะครับเอาไปใช้งานเลย 20,000 บาทนะมูลค่า 20,000 บาทเอาไปใช้งานฟรีๆเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหประตูนะครับสวยงามนะครับคันนี้ 899,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 15,000 นะคุณผู้ชมนะครับเครดิตดอกเบี้ยนะฮะเริ่มต้นแค่ 2.39% เท่านั้นถือว่าดอกเบี้ยต่ำมากคุณผู้ชมนะฮะธนาคารเนี่ยนะครับปล่อยเรทดอกเบี้ยให้เราต่ำนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็น dealer ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกรุงเทพนะครับและเป็น dealer ระดับประเทศนะคุณผู้ชมนะครับน็อตเสาบีด้านซ้ายนะครับก็ไม่มีร่องรอยของการแกะแงะนะฮะนี่โอ้โหสวยงามนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับแผ่น scuff plate อะไรต่างๆอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะครับภายในสวยมากได้มาเป็นสี two-tone นะสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลตัดสลับกับสีดำนะครับ นี่นะครับฝั่งประตูก็สวยงามไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับชมนะฮะสนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อโทรปรึกษาผมได้เลยนะครับเงื่อนไขการออกไฟแนนซ์เนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับไม่ว่าจะจัดสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปถึงหน้าบ้านชมเลยสบายใจได้นะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องเครดิตตัวเองนะครับการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะครับก็ขอคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับแล้วก็ขอคนที่มีรายได้เงินเดือนขั้นต่ำนะครับ เป็น2เท่าของค่างวดรถนะครับคันนี้ผ่อน 15,000 นะครับก็ขอคนที่เงินเดือน 30,000 อัพขึ้นไปนะครับออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับอาชีพเจ้าของกิจการค้าขายอะไรต่างๆออกรถได้หมดนะครับทักมาปรึกษาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมดันเคสให้นะครับไม่ต้องห่วง นะฮะ อ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวพามาชมตัวออปชั่นภายในนะว่าคันนี้เนี่ยให้อะไรกันมาบ้างนะครับพี่ๆท่านไหนเล็งคันนี้ไว้อยู่นะครับกำลังลังเลหรือว่ากำลังตัดสินใจเนี่ยสามารถโทรปรึกษาก่อนได้นะครับ มากันที่ภายในครับคุณผู้ชมภายในได้ไปเป็นสี two-tone นะครับสีน้ำตาลตัดสลับกับสีดำนั่นเองนะครับตัวเบาะเนี่ยได้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคุณผู้ชมนะครับทุ่นแรงเข้าไปได้เยอะนะครับ Fortuner เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของการขับขี่ที่สะดวกสบายนะครับทัศนวิสัยเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าตัว Fortuner เนี่ยค่อนข้างจะยกสูงขึ้นมาจากพื้นเลยนะครับหนึ่งมันได้เรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับเวลาเราไปขับขี่บนท้องถนนเนี่ยนะฮะเราไปนั่งบนรถเนี่ยนะครับ เรามองเห็นรถคันข้างหน้านะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะครับดีตรงนี้นะครับ2เลยนะครับเขาไปได้หลายคนแล้วก็มีออปชันที่เพิ่มเรื่องความสะดวกสบายเข้ามาในตัวรถนะครับอย่างเช่น หนึ่งเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะฮะสองเลยจอ touch screen นะครับปุ่ม push start อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีให้ครบจบแล้วนะครับและที่สำคัญห้องผู้โดยสารเนี่ยมีแอร์ให้ด้วย นะครับฝาท้ายด้านหลังก็เปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับทุกอย่าง นะครับก็เน้นเรื่องความสะดวกสบายนะปุ่ม push start มีให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีให้ครบคันนี้เนี่ยไมล์แท้นะครับ 91,000 โลครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับ มาที่แผง control ตรงประตูนะครับนี่ฮะตกแต่งมาด้วยสีดำ piano black ด้านข้างนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยปรับแบบไฟฟ้า auto ทั้ง 4 บานเลยนะคุณผู้ชมนะครับและกระจกข้างเนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดระบบไฟฟ้าได้ นะครับแล้วก็ปรับระดับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ อ่ะลิ้นรวนไปหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะแผง control ด้านข้างนี่ครับก็สามารถวางแก้วได้ซ้ายขวานะครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับนี่ อ่ะ ตรงนี้นะครับยังมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะฮะเปิดเองแบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ขับไปคนเดียวนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะนี่ฮะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับนี่ สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับนี่ฮะโอ้โหจอแสดงผลนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะจอแสดงผล หน้าปัดเรือนไมล์อะไรต่างๆนะครับทรงสปอร์ตมากๆเลยสวยงามนะครับ Fortuner คันนี้ใหม่เอี่ยมมากๆผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเบาแอร์นิดนึงนะครับปิดเลยแล้วกัน นี่ฮะไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 91,785 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสวยมากคันนี้นะฮะแล้วก็ใช้งานน้อยด้วยนะครับในราคา 899,000 บาทเองนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 15,000 คันนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะสำหรับจอเครื่องเสียงนะครับเป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับสามารถต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงได้นะฮะฟังวิทยุได้นะครับและสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับอันนี้เนี่ย สะดวกมากๆเลยนะสำหรับจอทัชสกรีนนะครับตัวแอร์เนี่ยแอร์เป็นระบบออโต้นะครับนี่ฮะเกียร์แบบตั้งออโต้ได้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับฐานเกียร์เป็นแบบลายไม้แบบนี้ครับคุณผู้ชมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับนี่ฮะที่วางแก้วนะครับก็ใหญ่ๆแบบนี้2จุดด้านหน้านะครับสวยน่าใช้1คันและมีรูเสียบชาร์จ USB ให้นะครับ power outlet ให้อีก1จุดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ R ให้ดูนะคุณผู้ชมนี่ฮะ มีกล้องหลังกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีเซ็นเซอร์เส้นกะระยะให้ขณะถอยจอดนะครับก็เวลาเราถอยเข้าจอดเข้าซองหรือว่าถอยจอดในห้างอะไรต่างๆก็สะดวกสบายนะคันนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยรถเขาค่อนข้างใหญ่นะถ้ามีกล้องในตัวนี้ไปเนี่ย เขาก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่มีชนนะคุณผู้ชม นะครับ ด้านบนนะฮะผมชอบมากๆเลยแผงควบคุมไฟนะครับโอ้ตกแต่งมาสวยมากคุณผู้ชมนี่ฮะสามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับไฟเนี่ยเป็นสี daylight นะครับสีออกขาวๆแบบนี้นะครับ กระจกด้านหน้ามีให้นะครับมีไฟเปิดให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับแอร์แบ็กให้มาถึง7ใบนะคุณผู้ชมนะครับการตกแต่งดีไซน์ภายในคอนโซลนะครับก็นี่วัสดุหนังนะครับนุ่มๆแบบนี้นะฮะ Fortuner การใช้งานดีอยู่แล้วครับคุณผู้ชมนี่เบาะผู้โดยสารนะครับเบาะของคนนั่งฝั่งซ้ายเนี่ย เบาะของคนนั่งฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับปรับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับโอ้โหใหม่มากนะคุณผู้ชมรถมือสองที่สภาพเหมือนมือหนึ่งนะครับของเราเนี่ยทำให้เหมือนน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ออกมือหนึ่งป้ายแดงยังต้องเสียเงินดาวน์นะครับของเราเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นี่ฮะห้องผู้โดยสารนะเบาะตอนที่2นะครับกว้างๆแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันครับคุณผู้ชมตอบโจทย์มากๆสำหรับรถครอบครัวนะครับ Fortuner เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตด้วยนะครับที่หลายๆคนตามหานะครับได้มาเป็นเบาะหนังสภาพตึงๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมสีน้ำตาลเข้ม นะครับ นี่ฮะและตรงกลางเนี่ย ยังมีรูเสียบชาร์จ power outlet ให้1จุดนะครับแล้วก็ใส่ของได้ด้วยนะครับและนี่ฮะปลั๊กไฟบ้านครับคุณผู้ชมสามารถเสียบได้เลยตรงกลางแบบนี้ นะครับกระเป๋าจิงโจ้ให้มา2ใบคู่หน้านะครับนี่ด้านบนยังมีแผง control ไฟแล้วก็ control แอร์นะครับไปได้ทั่วทิศทางเลยรอบตัวรถเลยนะสำหรับตัวแอร์นะครับความเย็นเนี่ยไปได้ทั่วถึงแน่นอน นะครับคันนี้ 899,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์นี่ประมาณเดือนละ 15,000 เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39% พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะครับและอยากได้คันนี้จริงๆเนี่ยโทรมาปรึกษาและจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยเราไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านเราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนสบายใจได้นะครับพี่ๆท่านไหนที่มาดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบเกิดชอบอีกคันนึงมากกว่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนคันได้นะไม่ว่ากัน นะครับจองเพื่อมาล็อกรถไว้ก่อนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า 30-40 ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับสื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนบน YouTube TikTok นะครับ เบาะเสริมตรงนี้เนี่ยห้องผู้โดยสารตอนที่3เนี่ยเราสามารถพับได้ นะครับพับเก็บได้ใส่ของได้นะครับนี่หัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเอามาติดนะครับไม่ต้องกังวลนะพี่ๆหลายท่านนะครับกังวลนะว่าเอ้ยหัวเบาะหายไปไหนนะครับไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวช่างเนี่ยเขาจะเอามาติดให้เขาเอาไปสปาอยู่นะครับนี่ฮะดูรายละเอียดตัวภายในของเขานะครับสวยมากครับชมด้านบนอะไรต่างๆนะได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเซ็นเซอร์ขณะถอยก็มีให้ครบคันนะครับความปลอดภัย นะฮะดีเยี่ยมเลยสำหรับคันนี้นะครับผมปิดหน่อยแล้วกัน นะครับนี่ สนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับนะและโปรโมชั่นช่วงนี้เนี่ยเพียงจองเข้ามาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับและรับรถภายในปีนี้เนี่ยผมแถมฟรีไปให้เลยนะครับประกันเครื่องเกียร์นะซ่อมศูนย์มูลค่า 20,000 บาท 1 ปีเต็มอย่างที่ผมได้แจ้งไว้ต้นคลิปนั่นเอง นะครับ มาต่อไปเดี๋ยวผมให้มาดูตัวห้องเครื่องยนต์กันสำหรับคันนี้นะครับ โอ้โห ฝาหน้าเนี่ยของเขาค่อนข้างหนักเลยนะคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างดีแน่นอนฮะแบบนี้นะครับนี่ฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับเดินเครื่องมาเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจากโตโยต้านั่นเองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยการใช้งานอึดถึกทนนะครับช่วงล่างก็ดีนะคุณผู้ชมนะครับไปในสถานที่ต่างๆนะครับเวลาเราขึ้นภูเขาอะไรแบบนี้อัตราการเร่งเขาก็ดี นะครับหรือไปในที่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถวิ่งได้แบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับไปได้ทุกที่นะสำหรับตัว Fortuner นะครับระบบเบรกต่างๆก็อยู่ครบนะฮะระบบเบรกความปลอดภัยABS นะครับกระจายแรงเบรก EBD นะครับเสริมแรงเบรก BA ขึ้นทางลาดชันอะไรต่างๆเนี่ยมีให้ครบจบในคันนี้แล้วนะครับสภาพโครงสร้างสวยแน่นอนดูคันหน้าของเขาได้เลยนะครับนี่ฮะ รูกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะครับสภาพคันหน้าอยู่เดิมๆคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนครับคุณผู้ชมสบายใจได้นะฮะนี่ฮะโอ้โห ใหม่ทุกจุดเลยนะคุณผู้ชมแบตเตอรี่ใหม่ๆนะเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะพวกของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายออกให้ทั้งหมดนะครับก่อนปล่อยรถสบายใจได้นะฮะนี่ครับฝาหน้าก็ไม่มีร่องรอยการแกะแงะใดๆนะครับคันนี้ลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะฮะรูระบายอากาศกลมสวยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆก็อยู่สภาพเดิมนะครับนี่ฉนวนกันความร้อนอยู่เดิมๆใหม่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับยังเห็นตาปั๊มโตโยต้าอยู่เลยคันนี้ไม่มีเปลี่ยนฝาหน้ามาแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถต่างๆครบถ้วนนะครับหากพี่ๆท่านไหนนะฮะสนใจคันนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนเดี๋ยวจะพลาดเอานะครับเงินจองเนี่ยผมไม่ได้ยึดนะครับไม่ว่าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับสบายใจได้นะอยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆก็ออกรถได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ